มีความสุขแม่ต้อยก็ปีฝ่าแล้วค่ะปีฝ่าแล้วทำมั่งหยุดมั่ง <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปไหนสักทีนะคะอยากกินขนมนะรอก่อนให้ยายทำงานเสร็จก่อนนะ พลังบวกพลังใจนะคะ ถ้าวันไหนจะเปิดบ้านจะไลฟ์สดนะคะทักทาย น้องอะไรนะโปรไฟล์สีแดงแม่ต้อย <laughs> ไม่ต้อยลืมชื่อไปอีกแล้วฝันให้ไกลไปถึงสวัสดีค่ะคุณนิ้งนอง อัมพรชิมรสดียินดีมากค่ะสุพีแม่สุพีอ่างคำตอบกลับแม่สุพีนะคะ 3 ทุ่มค่ะ 21 นาฬิกาบวกนะคะขอบคุณมากๆค่ะแม่ต้อยรับพลังบวกนะคะยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังเล็กๆของแม่ต้อยนะคะ บ้านค่ะ11 นาฬิกานะคะเราจะไปทักทายพบปะกันค่ะบ้านแม่สุพีค่ะ ยำรวมมิตรค่ะแม่สุพีอ่างคำ หรือว่าแม่ไป <laughs> หรือว่าแม่ไปหาเข้ามาแล้วแม่ไปหา หรือยังไงอะไรเนี่ย จำไม่ได้อะยุ่งไปหมดอัมพรชิมรสดีอร่อยมากค่ะตอบกลับแม่สุพีนะคะ กอดได้ทุกคนนะคะ คุณอัมพรนะคะแม่ต้อยขอบคุณพลังบวกพลังใจนะคะ ฝันให้ไกลไปถึงก็สวัสดีค่ะคุณนิ้งนองแม่หนิงค่ะถ้าแม่ต้อยก็ต้อง มาไลฟ์สดนี่แหละค่ะเปิดบ้านทักทายเพื่อนๆนะคะใครมีเวลาก็ ทักทายนะคะตอบกับวงไก่สีเหล็กน้ำพีค่ะ นาลีก็เห็นแม่บ้านแม่เปิด <laughs> ไฟสวัสดีจ้าตอบกับหมอลำนะคะ วงแสนสีเหล็กน้ำพี กำลังจะออกไปตลาดสะสมเวลาอีกไหนคนที่ ยืนยันตัวตนรอการตรวจสอบมา เยอะมาก นั่นนะคะ ทักทายกอดจับไม้จับมือกันไปนะคะ ช่วงเวลาเที่ยงแต่ว่า จะยาว2 ชั่วโมงก็คือ 11 โมง 11 โมงเช้าถึงบ่ายโมง2 ชั่วโมงต่อเนื่องเลย จะเปิดช่วงนั้นทั้ง2 วันแล้วก็ตอนเย็นก็จะได้ไม่ต้องรบกวนเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องมา เฝ้า ช่วงเย็นก็มีภารกิจกันนะคะ ทำอาหารประกอบอาหารรับประทานกันนะคะ มาทักทายแม่ต้อย สำราญภูเก็ตก็ทักทายทุกคนนะคะ เรียงไปเลยยันถึง4 ทุ่มเลย ถ้าถึง4 ทุ่มแล้วก็เบรกแล้ว เบรกแล้วไม่ต่อแล้วไม่เข้าบ้านใครแล้ว สะสมเวลาเปิด การมองเห็นของเรานะคะเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาก็จะแวะมาทักทายมา พูดคุย ไม่งั้นเวลาบวกจะไม่พอค่ะแม่ต้อยก็เลยต้อง เพิ่มเวลาเปิดบ้านนะคะเปิดไลฟ์สดอีกรอบนึงค่ะเที่ยง 12 นาฬิกาถึงบ่ายโมง ป้าอันเพจการเวลาก็ส่วนมากก็จะสวทั้งนั้นแหละค่ะใช่สวยิ่งกว่าแม่ต้อยก็ยังทำผ่านเลยค่ะแม่ต้อยก็เลยสู้นะคะ จะเปิดช่วงนั้นทั้ง2 วันแล้วก็ตอนเย็นก็จะได้ไม่ต้องรบกวนเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องมา เฝ้าเพื่อนนะคะจะได้ไปทักทายกับบวก เพิ่มพลังบวกพลังใจค่ะ อัมพรชิมรสดีทักทายไม่ครบขออภัยนะคะแม่ ป้าอันเพจการเวลาก็ส่วนมากก็จะสวทั้งนั้นแหละค่ะใช่สวยิ่งกว่าแม่ต้อยก็ยังทำผ่านเลยค่ะแม่ต้อยก็เลยสู้นะคะก็สู้อยู่ เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นแล้วไงเราแค่ทำเวลาให้ได้แค่นั้นเอง ตั้งใจนะคะหมอลำเพลินวงแสนสีเหล็กน้ำพีสวัสดีครับตอบกับน้องจอยนะคะวงแสนสีเหล็กน้ำพีวง นิ้งหน่องก็สวัสดีอ๋อคุณโชคนะคะแม่ต้อยขอบคุณพลังบวกพลังใจนะคะ ฝันให้ไกลไปถึงก็สวัสดีค่ะคุณนิ้งหน่องแม่หนิงเลี้ยงไปเลยยันถึง4 ทุ่มเลย ถ้าถึง4 ทุ่มแล้วก็เบรกแล้ว เบรกแล้วไม่ต่อแล้วไม่เข้าบ้านใครแล้วไปชั้นไหนอ่านไม่ทันแล้วน้องจอยอัมพรรสดีสวัสดีค่ะ ตอบกับคุณวินิตสุรสรนะคะแม่สุพีอ่างค่ะคุณเพจสุทธิสรนิ้งหน่องแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณสุทธิสรค่ะ นิ้งหน่องก็สวัสดีทักทายนะคะตอนนี้ก็หลังบ้านก็เริ่มเขียวมาแล้ว เริ่มเขียวมาแล้ว ถ้ามันเขียวเนอะมันก็จะดีหน่อยไงนะคะขอบคุณทุกคนที่ทักทายเข้ามาค่ะขอบคุณนะคะป้าอันเพจการเวลาค่ะที่เข้ามาทักทายส่งพลังบวกพลังใจนะคะคุณเพจสุทธิสรค่ะขอบคุณกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะ อัมพรชิมรสดีสวัสดีค่ะให้พลังบวกพลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งพลังบวกพลังใจ ไม่ผ่าน ขอบคุณนะคะน้องส้มที่ยังรับชมแม่ต้อยอยู่นะคะถ้ามีภารกิจก็ ทำภารกิจเลยหยุดไปแป๊บนึงก็ลงเม็ดพรำๆก็ตกมาอีกแล้วค่ะ ตกมาตั้งแต่บ่ายแล้วนะคะ ลงแสนสีเหล็กน้ำพีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องจอยสวัสดีนะคะ แม่กำลังเหงาเหงาค่ะ <laughs> พลังแรงใจที่ส่งเข้ามานะคะขอบคุณทุกพลังบวกทุกพลังใจค่ะ น้องสกายก็สวัสดีครับผม ยังคิดอยู่นะคะจะทำกับข้าวอะไรคุยนะคะ <laughs> แม่ต้อยก็มีโปรไฟล์เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆกำลังทำภารกิจกันก็ ส่งดวงตาส่งโปรไฟล์ไว้ให้แม่ต้อยอ่ะ แต่ก็สนุกกับเด็กๆกับ ลูกๆกับน้องๆนะเราก็ทักทายพูดคุยกันแบบเป็นกันเองนะกำลังแรงใจนะคะที่ส่งเข้ามาค่ะ โดยเฉพาะ กำลังแรงใจของสกาย ฝันให้ไกลไปให้ถึงก็น่องไก่ทอดค่ะ แม่ต้อยกำลังหิวเลยค่ะรับค่ะแม่หนิงแม่ต้อยก็รับน่องไก่นะคะบวกทุกพลังใจขอบคุณทุกโปรไฟล์นะคะที่มาทักทายแม่ต้อยนะคะ มาส่งพลังบวกพลังใจไม่ผ่านเลยสวัสดีแม่ต้อยไหมคะหรือว่ารับชมอยู่ค่ะวันนี้ไม่มีคนกดกริ่งนะคะแม่ต้อยยังไม่ได้ดูเวลา ใกล้แล้วค่ะนะคะแม่สุพีก็เปิดบ้านรับเพื่อนๆนะคะแม่สุพีอ่างคำยำวุ้นเส้นค่ะแม่สุพีอ่างคำยำเอาไปไม่ถึงค่ะ มีเพื่อนๆเดินไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกพลังใจนะคะขอบคุณน้ำใจของทุกคนนะคะที่ส่งมาทักทาย ส่งมาเพื่อ ทำอาหารกันนะคะ ป้าอันก็ต้องลงคลิปเยอะเลยสิคะ เพราะว่าถ้าไม่ไลฟ์สดเลยก็มีผ่านค่ะแต่ต้องได้พูดคุยนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกพลังใจนะคะที่ทักทายพูดคุยอยู่กับแม่ต้อยนะคะ ขอบคุณทุกพลังสะสมเวลาอีกไหนคนที่ ยืนยันตัวตนรอการตรวจสอบ เยอะมาก สวัสดีค่ะคุณนำพรชิมรสดีนะคะทักทายจับไม้จับมือกันนะคะ บ้านหลังน้อยๆของแม่ต้อยก็ ตอบกับวงแสนสีเหล็กน้ำพีนะคะโชคชลิตาขนส่งทั่วไทยขอตัวนะคะกินข้าวค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะที่มาส่งพลังบวกพลังใจนะคะ เข้าพรรษาน่ะก็เลย อืดไปนิดนึง เพราะว่า ยังไม่เข้าที่บวกทุกพลังใจขอบคุณทุกโปรไฟล์นะคะที่มาทักทายแม่ต้อยนะคะ มาส่งพลังบวกพลังใจไม่ผ่านเลยกำลังแรงใจนะคะที่ส่งเข้ามาค่ะ โดยเฉพาะ กำลังแรงใจของ11 นาฬิกานะคะเราจะไปทักทายพบปะกันค่ะบ้านแม่สุพีค่ะ ยำรวมมิตรค่ะแม่สุพีอ่างคำอร่อย <laughs> ยังไงก็ขอบคุณนะที่เข้ามาเป็นพลังบวกพลังใจ ไม่มีเวลาจะแวะตรงไหนได้มากค่ะขอบคุณมากค่ะเพิ่งเปิดค่ะเพิ่งเปิด เพราะว่าเปิด2 เวลาค่ะตอนเที่ยงเวลาหนึ่งแล้วก็ชนีนะคะป้าอันแฟ ป้าอันเพจการเวลาสวัสดีค่ะไปที่จุดเริ่มต้นค่ะสวัสดีค่ะป้าอัน พักหลังบ้านออมแอมนะคะโชคชลิตาขนส่งทั่วไทยสวัสดีค่ะคุณออมแอมค่ะ ไปให้แม่ต้อยจ้ะ แม่ต้อยหรือไปที่จุดเริ่มต้นนะคะ รับชมแม่ต้อยอยู่